ก็สวีดัสสวัสดีนะครับผม ด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวานะครับโอ้ ก็ สวัสดีครับพบกับผมช่างบอย เหมือนเดิม ก็เดี๋ยววันนี้จะ มานำเสนอ วิธีตั้ง mark ford fiesta เครื่อง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดสี่ เนี่ยทำคล้ายๆกัน แต่เครื่อง หนึ่งจุดสี่ เนี่ยอาจจะแยก แยกไปอีกนิดนึง ก็วันนี้จะมาทำ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ให้ดูแล้วกันนะครับ ก็ว่า มีอะไรบ้างอุปกรณ์อะไรบ้างครับ ก็ก่อนอื่นพาไปดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ สิ่งที่ต้องมี สิ่งที่ต้องมีอันดับแรกเลย การที่จะทำรถฟอร์ด เครื่องมือครับ บางส่วนผมเอาไปใส่ติดตั้งที่รถแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ จะพูดให้ฟังว่า บางท่านถามว่าทำไมช่างซ่อมฟอร์ดทำไมแพง ทำไมนู่นนี่นั่นทำไมแพง บอกไว้ก่อนเลยนะครับผม ซื้อเครื่องมือก็หลายบาทแล้วครับ ก็ เราจะพูดถึงเรื่องการตั้งเลยนะครับผม ก็ จะไม่พูดพร่ำทำเพลง อันดับแรกใส่เพลาราวลิ้นเสร็จนะครับผม ใส่เพลาราวลิ้นเสร็จ มันจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่ง ผมถอดมาให้ดู จะเป็นเหล็กตัวนี้ มันจะมาในชุดเครื่องมือนะครับผม มันมาในชุดเครื่องมือ ให้นำเหล็กตัวนี้ ดูจังหวะ overlap ก่อนนะครับผม overlap คือยังไง ไม่ต้องอะไรมากมาย ยอดเพลาลูกเบี้ยว ไอดีและไอเสีย ชี้ขึ้น คือมันจะไม่กด มันดูนี่สูบหนึ่งครับ สูบสี่ ยอดเพลา ยอดเพลาลูกเบี้ยว จะจะเริ่มกดนะครับผม ทั้งสองฝั่งเลย นี่คือสบะ overlap ดูแค่นี้พอ หลักคือดูที่สูบหนึ่ง พอ overlap เสร็จปุ๊บ ให้นำเหล็กตัวนี้มา ใส่เข้าไป มันจะมีร่องอยู่นะผม สังเกตไหม มันจะมีร่อง ให้ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไป อ่า โอเค พอใส่เหล็กเข้าไปเสร็จนะครับผม ให้ทำยังไง ให้ทำการใส่มูเล่ มูเล่สายพาน timing เนี่ย สังเกตนะครับผม ฝั่งไอดีกับฝั่งไอเสียมันจะไม่เท่ากัน ฝั่งไอเสียหัวมันจะใหญ่ ฝั่งไอดีหัวจะเล็กนะครับ ไอตัวเนี้ยมันไม่มี mark ตัวนี้ตอนแต่ตัวนี้ผมขันไปแล้วผมขี้เกียจ ตัวนี้มันมันจะหมุนฟรีได้นะผมมันจะไม่มีลิ่ม ตอนเราใส่นะให้ทำการใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อต ขันน็อต ด้วยปอนนะครับผมเนี่ย คือเรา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 ล็อกเพื่อเพื่อตอนขันไอ้หัวเนี่ย เพื่อไม่ให้เพลาลิ้นมันมันเคลื่อนทั้งสองฝั่งเลยนะครับผม ล็อกไว้ ขันขันปอนด้วยนะครับผมเน้นย้ำว่าต้องขันปอน พอขันขันปอนเสร็จนะครับผม มันจะมีตัวเนี้ยเขาควาย อยู่ในชุดเครื่องมือเหมือนกัน มันอยู่ในชุดเครื่องมือเนาะ สังเกตที่เขาควายนะครับเนี่ยมันจะมี mark กลม กับ mark ตัวไอเนี่ย mark เหลี่ยมเขาเรียก mark mark เหลี่ยม ใส่เข้าไปเลยครับผม นะครับ ใส่เข้าไปเลย นะเดี๋ยวนะ เนี่ยใส่เข้าไปงี้ครับใส่เข้าล็อกแค่นี้ ทำไมถึงว่า mark กลมกับ mark I นะครับผมจะให้ดู มันอยู่ในรถครับมันมองยากหน่อย นะ โฟกัสมัน ที่ที่เฟืองราวลิ้นนะครับมันมี mark กลม ไอตัวนี้ก็กลมนะครับผมที่เขาควายก็กลม ส่วนนะ นะ mark mark I ที่ผมว่าที่เฟืองราวลิ้นเนี่ยตัวนี้ มองเห็นไหม มันจะเป็น mark I ส่วนที่เขาควายก็เป็น mark I นี่คือการใส่ mark ที่ถูกต้องนะครับผม ก็ พอ เราได้ mark ข้างบนแล้วไปดูตัวล่างครับ ตัวล่างนะครับผม สังเกตนี่ผมขันออกก่อนอันนี้ผมใส่เข้าไปแล้วผมใส่เข้าไปรอครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผม นี่เครื่องมือพิเศษเหมือนกัน ให้ถอดน็อตเบอร์สิบครับ ถอดน็อตเบอร์สิบที่อยู่ตรงเนี้ย ออก แล้วหาเครื่องมือพิเศษเนี่ยใส่เข้าไป ขัน ขันไปเลย ช้าหน่อยนะครับผม ขันไป แล้วทำการหมุนนะครับหมุนข้อเหวี่ยงอันนี้ผมอ่าหมุนย้อนไปนิดนึง ให้ทำการหมุนตามเข็มนาฬิกานะครับผม หมุนตามเข็มนาฬิกาไปจนชนเนี่ย ชนแล้วมันจะดังปึ๊กนิดหน่อย นี่คือตำแหน่งสูบหนึ่ง เลื่อนขึ้นตำแหน่ง ศูนย์ใต้บนคือเลื่อนขึ้นสุดนะครับผมหนึ่งกับสี่มันจะขึ้นสุด จบ นี่คือการล็อกล็อกข้อเหวี่ยงล่าง เสร็จแล้วทำการใส่สายพานเลยครับผม ใส่สายพาน ให้เรียบร้อยอันนี้ผมมือเดียวครับผมใส่ไม่ถนัดผมก็ยังไม่ได้เลยไม่ใส่พอใส่สายพานเสร็จให้ทำการดึงสลักนะครับนะ ดึงสลักตัวนี้คือสลักตัวตั้งสายพานครับ จบ เป็นการเสร็จนะครับผม ก็เราจะมาพูด คร่าวๆประมาณนี้ให้ดูว่าการทำฟอร์ดมีเครื่องมืออะไรบ้าง ตั้งยังไงอะไรไง เพราะว่ารถฟอร์ดเนี่ย มัน ไม่มีเครื่องโอ้ยมันไม่มี mark ไม่ไม่มันไม่มีลิ่มล็อกนะครับผม แล้วก็พอเราใส่สายพานเสร็จอย่าลืมเช็ค mark อีกทีหนึ่งครับ เผื่อ mark เคลื่อน ก็ นี่แหละครับผมที่ว่า ทำไมลูกค้าบอกว่า เอ้ยซ่อมฟอร์ดแพงนู่นนี่นั่น ก็ไม่รู้จะพูดไงนะเพราะว่าทุกอย่างมันมีต้นทุนครับ ไหนเครื่องมือไหนจะค่าอะไรหลาย ๆ อย่างครับผม ไม่มีใครอยากไม่มีช่างคนไหนครับ อยากอยากทำแพงครับผม แต่คือบางทีมันอยู่ที่ขึ้นอยู่ที่ต้นทุนนะผม เพราะว่า อย่างผมเนี่ย เครื่องมือผมก็ซื้อไว้นานแล้วแหละ มันเพิ่งได้ทำคันสองคันเนี่ยบางทีเครื่องมือก็หลายบาทเนาะ ก็คือว่า กว่าจะคืนทุนมันมันก็ยากครับผม แล้วยิ่งรถรุ่นใหม่ ๆ ต้องเครื่องมือก็ต้องตามทันไปอีก ก็ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก ช่างรูปหล่อขอลา สวัสดีครับ